สวัสดีครับวันนี้พบกับผมครับสิบหมื่นนะครับหรือโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปแกล้งทีมงาน My Mate Nate ครับเพราะว่ามีทุกคนขอเข้ามาเยอะมากแล้วผมก็มีข้อแบบว่าก็ติดใจนิดหนึ่งคืออาจูนเดี๋ยวอาจูนเข้ามานิดนึงแป๊บนึงคือว่าผมไม่ได้แกล้งจูนนะเพราะว่าจูนเป็นผู้หญิงนะครับตอนที่ผมซ้อมมวยอ่ะจูนเคยถามผมว่าเอ้ยทำไมต้องออกเสียงดังๆแบบว่าเอ้ยเอ้ยแบบ
ไม่ไม่ไม่นายไม่ใช่ทำงั้นนะ
เออผมเลยบอกว่าถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยเราจะมีแบบว่าพลังพิเศษสามารถให้มันแรงขึ้นได้
จริงเหรอ
แล้ววันนี้ผมก็เลยจะมาทดลองกับทีมงาน My Mate Nate ว่ามันจริงหรือเปล่าจูนเชื่อไหม
ก็เชื่อแต่ว่าไม่หรอกไม่ค่อยเท่าไหร่
อ่าเพราะว่าผมจะเตะครั้งแรกคือไม่ออกเสียงแบบธรรมดาปุ๊บครั้งที่สองจะออกเสียงปุ๊บแล้วก็จะลองให้ทีมงาน My Mate Nate ดูว่ามันจะแรงกว่ากันหรือเปล่าแต่ก็คลิปนี้ก็จะแกล้งใครที่ผมมันไส้ผมก็จะเตะแรงๆเลยก่อนที่จะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมครับตอนนี้ครับก็จัดถึงหนึ่งล้าน subscribe แล้วครับแล้วผมก็จะ นี่ครับมีนวมพิเศษมาขายครับแบบว่าเป็นนวมของโค้ชนายเออเอาเอานี้ขอขายของนิดนึงนะคือคือนวมของโค้ชนายนะครับทำมาจากบริษัทของราชา boxing dot com เลยครับคือว่าโคตรดีนวมอ่ะแล้วคือนวมเนี่ยผมทำมาไซส์สิบสองออนซ์นะครับสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับเพราะว่ามันเป็น free size สามารถใส่ได้หมดนะฮะจูนก็ใส่ได้หนักไหมหนักไหม
ไม่น่า
เออไม่หนักนะครับเนี่ยพอดีพอดีใครที่อยากซื้อนะผมก็มีไลน์ออฟฟิศ
ใครที่อยากสั่งซื้อนะคะ ก็มี LINE Official Account นะคะ พิมพ์แอดก็ mmnshop นะคะ หรือว่าจะเอิ่มสแกน
โอเค
คิวอาร์
มี เออ
code เดี๋ยวให้นายขึ้นให้
สแกน คิวอาร์โค้ดเนี่ยตรงข้างนี้เลยใครที่ยังไม่เข้าใจและถ้าเกิดใครที่ยังไม่เข้าใจอีกก็มีรายละเอียดใต้คลิปนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ตรงนั้นนะครับนี่ครับนวมผมโคตรเท่นะบอกไว้ก่อนโคตรดีโอเคอย่าไปดูผมแกล้งทีมงาน My Mate Nate ดีกว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายในการแกล้งนิดหนึ่งนะครับนี่ผมจะให้ทีมงานถืออันนี้ทุกคนครับเนี่ยจูนลองใส่อ่าใส่ครั้งนี้อ่าจูนลอง
ดูแขนจูนไง
คือเดี๋ยวจะลองดัดทดสอบให้ดูก่อนอ่านี่นี่นี่
อย่างนี้เหรอจับ
อ่าใช่แล้วก็จับเอาไว้อ่าแล้วก็ใส่นี้จับอ่าเพราะว่ามือเป้าของผมอ่ะจะจับแล้วให้ผมเตะอย่างนี้แล้วผมก็จะออกเสียงครั้งแรกจะไม่ออกเสียง ครั้งแรกอืมแล้วครั้งที่สองจะออกเสียงแบบว่าเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วเอ้ยมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟเป็นคนแรกเลย ถ่ายคลิปใช่ถ่ายคลิปมีเสียงดูอ่า
อ๋อที่มึงซ้อมแล้วเอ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 นะ
อ่า อ่าใช่
คือยังไงไม่มีเสียงแล้วมึงจะเตะไม่ได้
อ่าไม่มีเสียงมันจะเตะไม่แรงอ่าพี่ก๊อฟเป็นคนแรกเลยเดี๋ยวยืนดีๆดีๆโอเคเดี๋ยวจะลอง safe safe ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดคนที่รับไม่เป็นเดี๋ยวมันจะเกิดการบาดเจ็บโอเคจับงี้ขึ้นอย่างนี้นิดนึงอ่าจับเบาๆก่อนเบาๆ
เอ้ย
อ่าเบาๆอ่าได้ไหม
มา
ลองดูก่อน
เอ้ย
อ่าเดี๋ยวเอ็นนิดหนึ่งเอ็นนิดหนึ่งอ่า
อ๋อไม่เอ้ยไม่ไม่มีเสียงแล้วไม่แดงไม่แรง
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นนิดนึงอ่าโอเคอันนี้จะเอาแบบไม่มีเสียงนะ เป็นไง ไม่มีเสียงเป็นไง
ไม่รู้จะพูดอะไร
อันนี้อันแรกไม่มีเสียงอันที่สองมีเสียงนะชา
ไม่แดงไม่แรง
อ่า เป็นไงเป็นไง เป็นไง
มึงไม่ต้องมายุ่งกับกู
เจ็บไหม ไปเลยคนแรกเรียบร้อยแล้ว
พี่ว่าพี่ตัวเล็กไปเว้ย
อ่า
พี่มีคนตัวใหญ่แล้วมันรับได้ดี
อ่า เอาพีเอ็มพีเอ็มมาคนที่สองพีเอ็ม มานี่เร็วมาเลยต้องลองทุกคน
มาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เอ็มนะครับนี่ครับมาเพราะว่าเขาสงสัยมากเพราะว่าผมออกกำลังกายเสียงดังไงบอกนายมึงทำไมต้องออกเสียงดังอ่ะไม่ต้องทุกคนต้องทุกคนอันนี้
เฮ้ย ไม่ได้ใส่อย่างนั้นนายใส่อย่างนี้
โอ้ใส่นะโอเคโอเคอันนี้ฝั่ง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 นี้อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่าพี่ใส่ใส่ปุ๊บอ่าไม่ใช่จับจับอ่าโอเคจับทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ่านี่นี่บอกไว้ก่อนพี่เอ็มสุดยอดข้างข้างหน้านี่หนึ่งข้างหน้านี่อ่า
โอ้ยังข้อข้อมือกูจะหักไปเนี่ย
ไม่หักอ่าจับอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะลองเตะเบาๆก่อนเพื่อให้แบบว่าให้มีคุ้นเคยอ่าคุ้นเคย
อันนี้มึงเบาเหรอเนี่ย
เคยคุณเคย
อันนี้คุ้นเคยก่อนคุ้นเคยก่อน
เคย
อ่าเอาไม่ไม่ดันดันสู้นิดนึงเออดันสู้นิดนึง เอาข้างหน้านิดนึงข้างหน้านิดนึงข้างหน้านิดนึงอ่าโอเคอ่า เอาเอาแบบไม่มีเสียงก่อนนะจูนจูนสังเกตดีๆนะอย่าเอาเพื่อนเจ็บนะโอเค เอาข้างๆนี้ข้างๆนี้อืมอืม
ไม่มีเสียง
อืม อันนี้ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง
เอออันนี้ไม่มีเสียงเป็นไง
ไอ้เหี้ยตัวกูจะขาดไปเนี่ย
โอเคโอเคอ่าอันนี้มีเสียงนะอ่าช็อต เป็นไง
เฮ้ย
มีมีเสียงแรงกว่าไหม
พี่ว่าในทีมเรามีคนที่แข็งแรงที่สุด
ใคร
ไอ้เพียวเพียวเพียว
อย่าอย่าอย่าไปตามไอเพียวมาคนที่สามจะเป็นไอเพียวนะอันนี้อะไรนะ
เดี๋ยวไอ้เพียวใช่ป่ะเดี๋ยวมึงจะทำท่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่ง
อ่า โอเคเดี๋ยวจะให้พี่ก๊อฟเตะก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวพี่เอ็มกำลังไปตามอยู่นะตอนนี้นะนี่มาแล้วครับเพียวครับตบมือให้เพียวเลยเออ นี่ไอเพียวคือมันเคยออกกำลังกายร่างกายมันแข็งแรง
เฮ้ยมันเต้นบีบอยได้
ใช่ โอ้ใช่เต้นบีบอยได้
เอาเลยจริงจริงลองดูลองดูลองดูโคตรผิวลองดูลองดู
อย่าเกาขึ้นอย่าเกาขึ้น โอเคใส่ใส่ใส่แม่ใส่ฝั่งนี้จับดีๆอ่าโอเคลองใส่ลองจับลองจับทำท่าอย่างนี้ทำท่าอย่างนี้อ่าขยับข้างหน้าหนึ่งไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นหน้าอ่า
ซุงจะเตะ
เออกูจะเตะดิก็จะดูไงว่าออกเสียงกับไม่ออกเสียงอะไรมันแข็งแรงกันนะเดี๋ยวกูลองลองเซิร์ฟก่อน ลองเซิร์ฟก่อน
เตะให้มันสูงสูงดิ
อ่าได้ได้ลองเซิร์ฟลองเซิร์ฟกันนะลองเซิร์ฟเอ้ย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 ลองเซิร์ฟเอ้ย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  ใครเม้นอยากให้พี่ก๊อฟลงนวมกับเพียวต้องเม้นใต้คลิปเลย
คนรอบๆมันต้องไวมันซ้ายขวาไม่รู้เหรอไม่เกี่ยว
เออ เอาเอาดีๆนะโอเคไม่ออกเสียงนะครับ เฮ้ยอันนี้ไม่ออกเสียงเห็นไหม จับอย่างนั้นไม่ได้มือหัก เออต้องจับอย่างนี้โอเคอันนี้ครั้งที่สองออกเสียงนะครับอ่า ชอด
เฮ้ย พี่มีเคยดูแบบว่าบัวไปเดี๋ยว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 ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
เราใส่ก่อน
พี่พี่เคยดูบัวขาวแบบว่าอะไรที่เขาเขาเตะแบบสิบทีแบบแบบแกทำได้ป่ะ
อ๋อได้ได้แต่ไม่
เฮ้ยลองดิลองดิลองดิ
คนจับมันไม่ได้
ให้คนอื่นไหมพี่ช้าไหมเดี๋ยวเหนื่อยนะ
ไม่ไม่ ลองดูลองดูจับแบบเมื่อกี้ไม่อยากเห็น
ทำไมพี่
ไม่เคยเห็นได้ไม่เคยเห็นของจริงเคยเห็นแต่ในทีวี
เขาอยู่ตั้งแต่เขาอยู่ตั้งแต่ต้นวะ
อยากเห็น
เออเขา
ทำไมพี่ไม่ขอตั้งแต่ต้นวะ
ไม่ไม่ อยากเห็นอยากเห็นเพิ่งคิดออกเพิ่งคิดออก
ไม่มัน
สิบทีสิบที
คือต้องคนจับเป็นพี่
ก็นี่ไงมันเลยไม่ต้องจับไง
ไม่ ถ้าเกิดมันจับไม่เป็นมันจะไม่ได้จังหวะใช่เอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งบอกอีกทีนึง
เออ ฮะ ห้าทีห้าทีขอห้าทีเพื่อ
เอาสองที สองทีพอสองทีพอโอเคสองทีพอ ไม่เจ็บเจ็บไหมมีเป้าลองไม่เจ็บ
เออโอ้มีเป้าจับเลย
เออ เออเออ
เจ็บดิ
แรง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 
จะแอะ
เอ้ยไปไป
จะแอะ
ไปไปไป
เตะให้มันโดนนักแข้งเอาหัวเข่ามาโดนทำไม
เออแต่วะนายเตะไม่ดีอ่ะเออ
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ต้องให้สอน
มันจับไม่ได้โอเคแค่นี้พอไม่เจ็บหรอกเห็นไหมไอพี่โอแข็งแรง เยอะเยอะ พอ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 เฮ้ยไปเอาพี่ชาร์ปให้หน่อยเดี๋ยวให้ไปตามพี่ชาร์ปนะพี่ชาร์ปน่าจะกิ้งผมว่า มาแล้วครับคนสุดท้ายของเออพี่บอยไม่มานะวันนี้คือพี่บอยแต่พี่บอยเคยดูผมเตะแล้วอันนี้ครับมาแล้วครับคนสุดท้ายของทีมงานครับคืออายุมากที่สุดนะครับก็ จะเป็นพี่ชาร์ปนะครับโอเค อ่ะพี่ชาร์ปมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย อย่าลองตรงนี้ตรงนี้โอเค
เอ๊ะนิ้วมันต้องเอาอยู่ยังไง
ไอ้ต้องกำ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 แรงๆเลยอ่ากำแรงๆโอเคใช่แข็งแข็ง อ่าแข็งแข็งอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเตะให้คุ้นเคยก่อนอ่าเตะคุ้นเคยก่อนเตะคุ้นเคยก่อน อ่าโอเค
แขนจะหักแล้วเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรครั้งแรกเอาแบบไม่มีเสียงนะ อันนี้ไม่มีเสียง
โอ้
เดี๋ยวเอามีเสียงลุกขึ้นมาเร็ว เล็กน้อยเล็กน้อย คอมเมนต์
โห มึงยังยังหน่อยก็ได้ มึงต้องจริงจังมากเดี๋ยวไปใส่ slow motion เอา
อันนี้เบาสุดแล้ว โอเค
โอ้มัน
เดี๋ยวเขาดูออกเสียงนะ
เฮ้ยโคตรเสียวเลย
ไม่เสียวไม่เสียวโอเคไม่เสียวโอเคนะหนึ่งสองสามไป อันนี้เตะเบาสุดเลยนะพี่ช้าง มามาเป็นไง
เจ็บดิ
ไม่เจ็บมาก โอเค
เฮ้ยต้องเตะจูนได้เหรอเนี่ย
โอ้จูนจูนโคตรแข็งแรงเลย
เอาจริงๆแล้วนายแกไปเตะกับคนที่แบบธรรมดาไม่ได้พี่มีแนะนำคนหนึ่งเขาเก่งมาก
ใคร
เนท เนทจริงๆเลยนะ
มาไหม
มา
นี่เนี่ยบอกเลย
เฮ้ย คนสุดท้ายของเราคือ หัวหน้าเราเลย
เออดูดิมึงจะกล้าเตะหรือเปล่ามึงจะดูมึงจะกล้าเตะหรือเปล่า
เตะอยู่แล้วว่าหลายคนบอกว่าผมเป็นการเตะพี่เนทได้แล้วเตะหัวหน้าเลยตอนนี้
จะดูมึงจะกล้าเตะหรือเปล่าเออ
ครั้งแรกนะที่จะเตะหัวหน้า นี่ครับพี่เนทมาแล้วครับผม โอเคก่อนแรกถอดนาฬิกาก่อนอ่าโอเคครับมาครับอ่าพี่เนทใส่นี้อ่าแต่พี่เนทน่าจะรู้เพราะพี่เนทเคยซ้อมมวยว่าออกเสียงก็ไม่ออกเสียงมันช่วยกันเยอะไหม
เยอะ
เออเยอะนะโอเค
แต่ผมไม่เคยถึงเป้าไง
โอเค
เอาเบาๆก่อน
เอามาเอาอย่าเตะให้ความคุ้นเคยก่อนนะ เอ้ยเอ้ยอะไรพี่เนทอะไรเอ้ยเอ้ยเขายังอ่ะ เอาแค่นี้อย่าอันนี้อย่าเพิ่มห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคอย่าเพิ่มห้าสิบ โอ้ยยืนรอโอเคอย่าเพิ่มห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่โอเคเอาอย่าไม่ออกเสียงนะครั้งแรกไม่ออกเสียง อ่ะ อันนี้ครั้งแรกไม่ออกเสียงอ่ะอย่าครั้งที่สองออกเสียง ช็อตโอ้ย ไม่ เขารับเป็นไงพี่เนยเขารับเป็น เอาใจนะว้าดาวได้โอ้ย เขายืมรับเป็นไม่ใช่เหมือนพวกพี่เออ โอเคแค่นี้พอแค่นี้พอ โอเคพอขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคขอบคุณมากครับทุกคนขอบขอบคุณครับโอเค
โอ้ยนวมสวย
อ่านวมสวยอ่ะอย่าอีกครั้งหนึ่งก่อนจะจบคลิปนี่ครับ
มันสวยจริงๆ
นวมโค้ชนายนี่ครับสามารถใส่ได้แบบว่าอ่ะอย่าพี่เนทลองใส่ดูใส่ได้ไหม
ใส่ได้สิ
เออใส่ได้หมด ทั้งผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดนะครับเพราะว่ามันเป็น free size อืมนี่
โอ้ยดีเลย
นี่โคตรเท่นะครับใครที่กำลังจะหานวมไปออกกำลังกายมวยนะนี่นวมผมนี่ต้องสั่งซื้อแล้วครับนี่
คุณภาพดีจากราชาเลย
ใช่ โคตรเท่โคตรเท่ก่อนจะจบคลิปนี้ครับก็ขอขายของนิดหนึ่งนะครับก็นวมของโค้ชนายนะก็คือใครเป็นแฟนคลับผมก็สามารถสั่งซื้อไปซ้อมมวยได้นะครับหรือว่าซื้อไปเก็บไว้เฉยๆก็ได้นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ใส่ at ก่อนนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ็น Shop นะครับอย่าลืมไปซื้อนะครับนวมโคตรโคตรดีเลยบอกไปก่อนแต่ถ้าเกิดใครที่ยังงงอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายเอ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะอยากให้ผมแกล้งอะไรเขาอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นแกล้งออกในกีฬาของนักมวยหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากแกล้งแบบอื่นเพราะว่าผมถนัดในเรื่องนี้ก็ถ้าเกิดมีความรุนแรงไปก็ขอโทษด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย